เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งซึ่งในทุกวัน เขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้ชายป่า และเมื่อเขานำฝูงแกะมาถึง เขาก็จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องแกะ ให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้ทุกวันทำให้เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างมาก ที่ต้องทำอะไรซ้ำๆเช่นนี้ วันหนึ่ง เด็กเลี้ยงแกะก็คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อให้คลายความเบื่อหน่าย เขาวิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ เมื่อชาวบ้านได้ยินต่างก็ตกใจ พากันละทิ้งงานที่ทำอยู่ แล้วหยิบอาวุธใกล้มือทั้งจอบ เสียม และขวาน พากันวิ่งกรูไปที่เนินเขา แต่เมื่อไปถึงก็ไม่พบหมาป่าสักตัวเดียว ซ้ำยังเห็นฝูงแกะกำลังเล็มหญ้ากันอย่างสบายใจอีกด้วย เด็กเลี้ยงแกะเห็นดังนั้นก็หัวเราะอย่างสนุกสนานที่สามารถหลอกชาวบ้านได้ แล้วเด็กเลี้ยงแกะก็พูดขึ้นว่า พวกท่านมาช้าเอง หมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็รู้ทันทีว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก ทุกคนต่างโมโหที่ต้องเสียเวลางานไปโดยเปล่าประโยชน์ ฝ่ายเด็กเลี้ยงแกะนั้น เมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จครั้งหนึ่งแล้ว ก็ยังหลอกชาวบ้านเช่นเดิมอีก 2-3 ครั้ง วันหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งได้ออกมาไล่จับแกะกินเป็นอาหารเข้าจริง ๆ และคราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตกใจอย่างมาก เขาวิ่งหน้าซีด พร้อมตะโกนเสียงดังเข้าไปในหมู่บ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนใดสนใจ อีกทั้งทุกคนต่างพากันเดินหนีไปให้ไกลจากเด็กเลี้ยงแกะ เพราะทุกคนถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกมาหลายครั้งแล้วทำให้ครั้งนี้ไม่มีใครหลงเชื่อ และให้ความช่วยเหลือเด็กเลี้ยงแกะอีกเลย ในที่สุด หมาป่าก็ไล่กินแกะทั้งฝูงจนหมด เด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งเสียใจร้องไห้โอดครวญอย่างน่าสงสารอยู่ข้างๆเศษซากฝูงแกะของตนเอง เขาพึมพำทั้งน้ำตาว่า ข้าไม่ควรนึกสนุกไปโกหกชาวบ้านทุกคนเลย พอเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆ ทำให้ไม่มีใครช่วยเหลือเลยสักคน จนทำให้ต้องมาสูญเสียแกะทั้งฝูงไปเช่นนี้ แต่กว่าเด็กเลี้ยงแกะจะสำนึกได้ ทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อคนโกหก แม้ว่าต่อมาเขาจะพูดความจริงก็ตาม